กันเข้าไปที่แฟนเพจ Facebook ของทีวีอีสานนะคะ พิมพ์คำว่า NBT UBON นะคะ หรือว่าจะชมรายการตลาดไม่วายย้อนหลังก็ได้เช่นเดียวกันที่ช่อง YouTube ของทีวีอีสาน พิมพ์คำว่า เอ็น บี ที สิบเอ็ด อุบลก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ ซึ่งก็จะเป็นรายการที่เราส่งเสริมเรื่องของวิสาหกิจในชุมชน เรื่องของสตาร์ทอัพ เรื่องของร้านเล็กๆ ที่ไม่อาจจะเป็นร้านใหญ่ก็ได้ เราจะเป็นสื่อกลางในการที่จะช่วยประชาสัมพันธ์ สินค้าผลิตภัณฑ์ในชุมชนให้นะคะ แล้ววันนี้เราก็ทำการเปิดตลาดด้วยการนำผลิตภัณฑ์ของดีที่เป็นเอกลักษณ์ของจังหวัดศรีสะเกษนะคะ นั่นก็คือเป็นผลิตภัณฑ์จากผ้า แล้วก็เป็นเรื่องของอาหารด้วยนะคะ วันนี้เราได้รับเกียรติจากผู้ร่วมรายการสองท่านด้วยกันค่ะ ท่านแรกก็คือดรแก้ว ดรกัลยาณีธรรมจารีนะคะ ท่านเป็นนายกสมาคมส่งเสริมเครือข่ายการท่องเที่ยวจังหวัดศรีสะเกษค่ะ และอีกท่านหนึ่งก็คือคุณนฤมลพื้นแสน ท่านเป็นผู้อำนวยการกลุ่มงานส่งเสริมการพัฒนาชุมชนจังหวัดศรีสะเกษตอนนี้ทั้งสองท่านอยู่ในรายการแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีทั้งสองท่าน
สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
เลยนะคะ วันนี้เอาผลิตภัณฑ์ที่ต้องบอกว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่หายากก็ว่าได้นะคะ เพราะว่าขนมเองเนี่ยถือว่าเป็นขนมเซาอังที่เขาเรียกว่าเป็นขนมที่รสชาติที่อาจจะหายไปเป็นอาหารพื้นถิ่นด้วยนะคะ และนอกจากนั้นก็ยังมีเป็นผ้าพื้นเมืองด้วย เดี๋ยวต้องถามทางดรแก้วก่อนในฐานะที่อยู่ในแวดวงของการส่งเสริมเครือข่ายในชุมชนและแล้วก็เรื่องของการท่องเที่ยว ชุมชนทั้งสองชุมชนนี้ที่มาร่วมรายการในวันนี้เขามีจุดเด่นยังไงบ้างคะ
ก็คือปกติเวลาพาชุมชนมาออกรายการทีวีนะคะ เราจะเห็นว่าแรก ๆ เลยที่เราพามาคืออะไรอะไรก็ดีที่ศรีสะเกษ
ค่ะ
ช่วงนั้นก็จะมีการฮอตมากในเรื่องของผ้าเบญจสีนะคะ ซึ่งเราทำเรื่องผ้าเบญจสีอะไรต่างๆ แต่ที่นำสองชุมชนนี้มาก็เพราะว่าเนื่องจากว่าทางผ้าเนี่ยเขาก็จะเป็นเอกลักษณ์ของเขาในการที่เขาใช้ความคิดสร้างสรรค์ในการที่ไปรังสรรค์ผ้าจากที่เรานอกจากแซวอย่างเดียวนะคะเขายังไปทำเพื่อที่จะให้ทางวัยรุ่นหรือว่าคนทั่วๆไปเป็นแฟชั่นอะไรเนี่ยเขาก็ไปรังสรรค์ออกมา โดยเชื่อไหมคะว่าเขาสามารถที่จะไปเอาใบไม้ต่างๆเนี่ยเอาไปทำเป็นเป็นผ้าออกมาแล้วได้สวยมากเลย แล้วก็เป็นเป็นยอดนิยมมากเลยนะคะ จะเห็นไหมคะว่าเนี่ยเป็นเป็นลายเป็นลายอย่างเช่นเป็นดอกไม้เป็นใบไม้อะไรเนี่ยเขาก็สามารถเอามาพิมพ์ลายในผ้า
อันนี้ก็จะเป็นเปลือกไม้อ่าอันนี้เป็นใบไม้
ใช่ค่ะ
อันนี้คือเป็นงานที่เขามีการคิดสร้างสรรค์แล้วก็ทำขึ้นมา
ใช่ค่ะเขารังสรรค์ขึ้นมาเพราะว่าเมื่อเช้าเนี่ยแค่จะพามาช่อง เอ็น บี ที แค่ผ่านต้นสักนะคะ
อืม
คนที่ทำนี่เขาบอกอุ้ยเขาเขาขอไปเก็บใบใบสักตรงนั้นได้ไหมเขาจะมาทำผ้า เพราะฉะนั้นเป็นความคิดของเขาที่ดีมากๆในการที่น่าสนับสนุนมาก แล้วอย่างหนึ่งก็คือสินค้านี้ได้ห้าดาวเลยนะคะ เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็คือเอ่อเขาผลิตอะไรขึ้นมาก็ตามตอนนี้ช่วงช่วงนี้ศรีสะเกษเนี่ยกำลังจะทำเป็นเมืองที่
ค่ะ
ท่านผู้ว่าเนี่ยต้องการให้เป็นซอฟต์พาวเวอร์หลายๆเรื่องนะคะตรงนี้ก็สามารถที่จะเอามาแล้วทางพัฒนาชุมชนเนี่ยเขาก็สามารถที่จะเอากลุ่มต่างๆเนี่ยเอาไปประกวดกันดูว่าของใครนี่จะได้ห้าดาวบ้างเพราะฉะนั้นตะกี้ที่ถามว่าทำไมมีสองกลุ่มนี้มาก็เพราะว่าทั้งสองกลุ่มนี้ได้ห้าดาวแล้วนะคะจากการคัดสรรมานะคะแล้วขนมซาวอังเราจะเห็นได้ว่าจังหวัดศรีสะเกษนี่มีแต่ขนมดอกลำดวนสมัยก่อนนะคะพอเป็นขนมดอกลำดวนเราก็มาคิดกันว่าเอ๊ะนอกจากขนมดอกลำดวนที่เป็นของศรีสะเกษแล้วเนี่ยตอนนี้ก็ยังมีเริ่มของทางวัฒนธรรมนี่เขาก็เริ่มมีการประกวดบอกว่าหนึ่งตำบลเอ้ยหนึ่งหนึ่งอำเภออะไรหนึ่งรสชาติอะไรแบบเนี้ยก็เลยกลายเป็นว่ามีการไปค้นพบว่า
ค่ะ
ขนมของ ขนมขนมภาษาซาวอังนี่เป็นภาษากัมพูชาเนาะภาษาเขมรเนาะ
ค่ะ
ภาษาเขมรที่บอกว่าเออมันเป็นแป้งปิ้งอะไรพวกนี้นะคะแล้วก็ทางร้านเองเนี่ยเขาก็ต้องไปเริ่มลองผิดลองถูกในการที่ทำขนมมากแล้วก็
อืม
เชื่อไหมคะตอนนี้ขนมนี้ได้รับการได้รับความนิยมมากขายดีมากๆเลยนะคะแล้วก็ออเดอร์สั่งกันเยอะมากเลยก็ถือว่าเป็นห้าดาวของศรีสะเกษเหมือนกันค่ะเป็นขนมขึ้นชื่อของจังหวัดศรีสะเกษค่ะ
ค่ะ แล้วก็หา หาทานได้ยากมากมีขายเฉพาะที่ศรีสะเกษใช่ไหมคะ?
หาทานได้ยาก ตอนนี้ยังเป็นรายได้เจ้าเดียวอยู่นะคะ
โอ้โฮ
เพราะว่ารู้สึกว่าการวิธีการทำก็ยากมากนะคะแต่ว่าเขาสามารถที่จะไปค้นคิดอย่างเช่นทุเรียนของเรามีเขาก็จะมีไส้ทุเรียนมีไส้ทุเรียนมีไส้มันไส้เผือกอะไรต่างๆเนี่ยก็คิดว่า เป็นความคิด สร้างสรรค์ของเจ้าของเขาที่ห้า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 อะไรล่ะห้าไส้นะคะห้าไส้ทำให้ขายดีมากในการออเดอร์ต่างๆว่าแต่ช่วงนี้ทุเรียนก็ถ้าเป็นหน้าทุเรียนก็จะมีทุเรียนแต่ช่วงนี้ไม่ใช่หน้าทุเรียนค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ
แต่วันนี้นำมาโชว์ในช่องเลยนะคะมีวิธีการอบมีวิธีการทำขนมเมื่อเช้านี้เราจะเห็นแล้วว่าเขาปั้นนะคะเขาก็ต้องมาปั้นขนมเอการปั้นขนมเป็นยังไงบ้างในการแม้กระทั่งเรื่องอบนะคะเราก็ตอนแรกถ้าเราไม่เห็นเนี่ยเราจะไม่รู้เลยว่าขนมของเขาเนี่ยมันใช้วิธียากขนาดนี้เขาต้องทอดก่อนทอดก่อนแล้วอบนี่คืออบให้น้ำมันมันหายไปนะคะซึ่งตรงนี้อยากให้ทางช่องเห็นอยากให้ท่านผู้ชมทางบ้านได้เห็นด้วยกันกับเรานะคะว่านี่คือสิ่งที่เรานำมานำเสนอวันนี้ว่าเป็นสองรายการที่สุดยอดของเราเหมือนกันนะคะห้าดาวค่ะของเราได้ห้าดาว
ค่ะ ก็ถือว่าเป็นผลิตภัณฑ์จากจังหวัดศรีสะเกษที่ คือสมชื่อที่บอกว่าอะไร ๆ ก็ดีที่ศรีสะเกษ ทั้งอาหาร
ใช่
ทั้งเรื่องของผลิตภัณฑ์กันด้วย ทีนี้เดี๋ยวเรียนถามทางผอ.โอหน่อย
ใช่ค่ะ
ในฐานะที่อยู่
ค่ะ
ค่ะ
ในกลุ่มงานเรื่องของยุทธศาสตร์การส่ง
ค่ะเชิญค่ะเชิญผอ.โอไปคุย
ค่ะ
เสริม
ค่ะ
เรื่องของชุมชน วิสาหกิจในชุมชนแบบนี้ค่ะ อยากจะให้เล่าถึง จริง ๆ แล้วก็คือจะมีหลายชุมชนมากเลยนะคะแต่ว่าความโดดเด่นรวมทั้งเอกลักษณ์ที่คือสองกลุ่มนี้เป็นยังไงบ้าง
ใช่ค่ะ
อยากให้เล่าให้ฟังหน่อย
ค่ะ ค่ะ อ่า จังหวัดศรีสะเกษนะคะ โดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษนะคะ ก็ให้ความสำคัญนะคะ ในเรื่องของการพัฒนาผลิตภัณฑ์ โอท็อป นะคะ โดยบูรณาการทุกภาคส่วนนะคะในพื้นที่ทั้งภาครัฐภาคเอกชน
ค่ะ
ก็ ลงพื้นที่นะคะที่จะสนับสนุนติดตามนะคะสำหรับกลุ่มที่มาในวันนี้นะคะก็เป็นกลุ่มที่มีความเด่นนะคะกลุ่มแรกก็จะเป็นกลุ่มวิสาหกิจชุมชน ห้วยทับทันนะคะที่ทำในผลิตภัณฑ์ในเรื่องของการแปรรูปผ้าเครื่องแต่งกายนะคะ ซึ่งมีการปักแส่วนะคะแล้วก็ได้เข้าร่วมโครงการของจังหวัดนะคะการตัดเย็บชุดผ้าทอเบญจสีนะคะซึ่งมีออกแบบสวยงามนะคะมีความทันสมัยนะคะแล้วก็ เป็นสินค้าที่ขายดีนะคะซึ่งได้รับการสนับสนุนนะคะตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำแล้วก็ปลายน้ำนะคะตั้งแต่ในเรื่องของผู้ประกอบการเองนะคะแล้วก็เรื่องของ ผลิตภัณฑ์นะคะแล้วก็เรื่องของการตลาดนะคะเรา สนับสนุนการตลาดทั้งออฟไลน์ออนไลน์นะคะก็จะเป็นผลิตภัณฑ์ที่มียอดขาย ดีมากเลยนะคะเพราะว่าจังหวัดศรีสะเกษมีทั้งหมด สองพันสามร้อยเก้าสิบสี่ กลุ่มนะคะแล้วก็สร้างสร้างรายได้ทั้งหมดของจังหวัดศรีสะเกษประมาณ เจ็ดพัน ถึง แปดพัน ล้านบาทต่อปีค่ะอีกกลุ่มหนึ่งนะคะก็จะเป็นกลุ่มวิสาหกิจชุมชนแขววิลเลจนะคะของอำเภอขุขันธ์นะคะเป็นขนมเซาอังนะคะเป็นขนมดัง สี่เผ่านะคะของจังหวัดศรีสะเกษนะคะซึ่งมีความอร่อยนะคะแล้วก็สามารถเป็นของฝากของที่ระลึกนะคะของจังหวัดศรีสะเกษนะคะเป็นขนม ดังนะคะแล้วก็มีความอร่อยนะคะรสชาติอร่อยค่ะ
ค่ะนะคะก็ถือว่ามีหลากหลายกิจกรรมหลากหลายชุมชนจริงๆแล้วเผื่ออาจจะมีบางชุมชนที่อาจจะเป็นชุมชนเล็กๆที่อาจจะยังไม่สี่ดาวห้าดาวแล้วเขาอยากจะเข้าร่วมกับเราแบบนี้เรามีนโยบายในการส่งเสริมต่อยอดอาชีพเรื่องขององค์ความรู้ในด้านแบบลักษณะนี้ให้กับกลุ่มเหล่านั้นยังไงเรามีการสำรวจไหมคะในแต่ละปีค่ะ
ค่ะมีค่ะค่ะในส่วนของผู้ประกอบการนะคะที่สนใจนะคะที่จะได้รับการพัฒนานะคะก็ จะประชาสัมพันธ์นะคะให้เข้าร่วมลงทะเบียน โอท็อป นะคะที่สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอทุกอำเภอนะคะแล้วก็ที่สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดนะคะเพื่อที่จะได้รับองค์ความรู้นะคะในเรื่องของการพัฒนาผลิตภัณฑ์ต่อไปค่ะ
นะคะก็สำหรับใครที่กำลังชมรายการอยู่แล้วก็อาจจะเป็นกลุ่มเล็กๆในชุมชนก็ลองไปติดต่อกับทางพัฒนาชุมชนดูนะคะเขาก็จะช่วยเรื่องของการยกระดับ เรียกเรียกได้ว่าเป็นเรื่องของคุณภาพชีวิตด้วยแล้วก็เรื่องของอาชีพด้วยซึ่งวันนี้ทั้งดรแก้วเองแล้วก็ผอ.โอเองก็มาในชุดผ้าพื้นเมืองเป็นผ้าอะไรบ้างคะของพี่แก้วนี่ค่ะ
ค่ะ
ก็ปกตินะคะเราสามารถที่จะเอามาออกแบบได้ที่จริงก็จะเป็นผ้าอันนี้เป็นผ้าลายลูกแก้วของศรีสะเกษนะคะแต่เนื่องจากว่าตอนนี้นอกจากว่าเราจะไปใส่เสื้อแสวอะไรเงี้ยเราอาจจะไปเอาผ้าถุงเก่าของใครก็ได้ซึ่งซึ่งเขาไม่ใช้แล้ว
ค่ะ
ก็เอามาออกแบบเอามาคลิปอันนี้ก็จะทันสมัยมากขึ้นนะคะส่วนตัวนี้นะคะก็เป็นของชาวบ้านที่เขาแสวเป็นเป็นเป็นเขาแสวขึ้นมาจากผ้าไหมนะคะคือคือเขาเก่งขึ้นมากเขาไม่ได้ทำเหมือนเดิมแล้วนะคะ
อืม ค่ะ
มันจะดูได้ว่าลายนี้ก็สวยงามมากนะคะเพราะฉะนั้นตอนนี้ก็คือจะเห็นได้ว่าเอามาประยุกต์นะคะตอนนี้มาประยุกต์แล้วก็จะได้สิ่งที่สวยงามมากขึ้นนอกจากที่จะเป็นแบบเดิมๆมีการพัฒนาต่อเนื่องเรื่อยๆนะคะเพราะว่าจังหวัดศรีสะเกษเองเนี่ยทุกวันอังคารจะมีการตักบาตร ที่ท่านผู้ว่าไม่ว่าท่านวัฒนาหรือว่าท่านอนุละอนุพงศ์ท่านมาเนี่ยท่านก็ยังส่งเสริมตลอด เพราะฉะนั้นการส่งเสริมของท่านเนี่ยตอนเช้าก็จะมีพัฒนาการจังหวัดเนี่ยเขาก็จะนำพวกชุมชนวิสาหกิจชุมชนเนี่ยเอามาจัดนิทรรศการในในในช่วงที่เขาตักบาตรสร้างรายได้เยอะมากเลยนะคะท่านท่านผอ.สร้างได้เท่าไหร่คะช่วงเช้าเวลาไปทำบางทีก็สองสามแสนได้ยินว่าอย่างนั้นใช่ไหมคะ
เยอะมากค่ะ ช่วงเช้า ค่ะ ค่ะหลายหมื่นค่ะแต่แต่ละอาทิตย์ใช่ค่ะ
อืม หลายหมื่นใช่ไหมคะ อืมแต่ละอาทิตย์หลายหมื่นนะคะจากจากที่จากที่สมัยก่อนตอนพัฒนาตอนพัฒนาชุมชนที่เคยทางทางรัฐบาลบอกว่าให้สร้างรายได้เท่าไหร่ตอนนั้นเป็นแค่ร้อยล้านเดี๋ยวนี้เป็นเท่าไหร่แล้วคะ
เดี๋ยวนี้ปีหนึ่งนะคะของจังหวัดศรีสะเกษก็จะประมาณเกือบ แปดพัน ล้านแล้วค่ะ
โอ้โหนะคะนี่คือนี่คือเป็นเม็ดเงินที่มีการหมุนเวียนในเรื่องของวิสาหกิจในชุมชนนะคะก็เป็นที่น่ายินดีให้กับพี่น้องประชาชนที่ศรีสะเกษมากๆเลยนะคะเดี๋ยวช่วงนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปพักกันก่อนแต่ว่าช่วงหน้าเดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมมาดูกับผู้ประกอบการที่เขาจะมาแนะนำว่าผลิตภัณฑ์ที่นำมาในวันนี้ซึ่งก็เป็นผลิตภัณฑ์ที่มีการแปรรูปเรียบร้อยแล้วทั้งเสื้อทั้งกระเป๋าแล้วก็เป็นผ้าคลุมไหล่เป็นหมวกอะไรที่หลากหลายและที่สำคัญมีขนมเซาอ่างด้วยซึ่งก็เป็นเมนูพื้นถิ่นที่หายากมากๆเดี๋ยวช่วงนี้พักกันก่อนเดี๋ยวช่วงหน้ามาติดตามกันต่อค่ะ
เยอะไหมคะเยอะมาก
แอปพลิเคชันทางรัฐ แอปพลิเคชันใหม่ที่จะช่วยเชื่อมโยงบริการของภาครัฐ รวมไว้ในที่เดียว ทางรัฐถึงรัฐ ช่องทางเดียว ง่าย จบ ครบทุกช่วงวัย
ครับ ฮัลโหล ฮัลโหลครับ ได้ยินไหมฮะ ครับ จากไหนเนี่ย ฮัลโหล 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 ใครเนี่ย ฮัลโหล อะไรอ่ะ โทรมาไม่พูดอ่ะ แล้วฮัลโหลไปก็ไม่ได้ยินติดต่อเรื่องอะไรก็จะไม่รู้เรื่องกันเลยนะเนี่ยเออ เฮ้ย ได้ไงอ่ะ หายไปไหนต้องสามหมื่นยังไม่ได้กดอะไรเลย
ติดตามกันต่อนะคะคุณผู้ชมกับรายการตลาดไม่วาย by ทีวีอีสานเราอยู่กันกับกลุ่มวิสาหกิจชุมชนที่เป็นของดีของเด่นจากจังหวัดศรีสะเกษมาเปิดตลาดในวันนี้นะคะแล้วก็ผู้ร่วมรายการในช่วงที่สองนะคะเป็นผู้ประกอบการนะคะของกลุ่มนั่นเองท่านแรกก็คือ คุณกัญญาณัฐปักปิ่นนะคะเป็นสมาชิกในกลุ่มวิสาหกิจชุมชนที่ห้วยทับทันอีกท่านหนึ่งก็คือคุณรัตนาพรชาติวงศ์นะคะเป็นตัวแทนจากกลุ่มแปรรูปขนมเซาอังขุขันนะคะสวัสดีทั้งสองท่านนะคะแล้วก็สวัสดีเชฟทางนู้นด้วยนะคะสวัสดีค่ะผู้ช่วยเชฟด้วยนะคะสวัสดีค่ะวันนี้นำของดีของเด่นมาต้องบอกว่าเป็นเอกลักษณ์มากๆเลยของจังหวัดศรีสะเกษนั่นก็คือเรื่องของผลิตภัณฑ์เสื้อแสวแล้วก็ผลิตภัณฑ์มากมายเลยและที่สำคัญ มาแรงมากกระแสผ้านะคะเล่าให้ฟังหน่อยอะอยากให้พี่ พี่
กัน
กัญญาณัฐเล่าให้ฟังหน่อยว่า ทำไมถึงมีแรงบันดาลใจเอ๊ะเอาอะไรวัตถุดิบที่มีในชุมชนน่ะแล้วก็มาทำเป็นผ้าขึ้นมาคะ
แรงบันดาลใจก็ได้มาจาก ตอนแรกก็เห็นใน ในใน YouTube แล้วเราก็ไปเรียนรู้ค่ะ เรียนรู้เพิ่มเติมเนาะต้องให้เครดิตอาจารย์จักรพงศ์นะคะครูตาล ไปเรียนรู้เพิ่มเติมกับแกตอนแรกเรียนใน YouTube ก็ยังไม่ไม่ไม่เท่าไหร่ค่ะแล้วก็ไปเรียนรู้กับอาจารย์จักรพงศ์เสร็จแล้วก็เอามาต่อยอดในผลิตภัณฑ์
ค่ะ
ทำเป็นผลิตภัณฑ์ผลิตภัณฑ์ทางเลือกค่ะ
ค่ะ
ค่ะเหมือน
ขนตาแกหลุด
นักท่องเที่ยวหรือผู้ประชุมที่อื่นมาที่จังหวัดศรีสะเกษบางครั้งเราก็
ไม่เหลือเนาะ
ไม่ได้หยิบจับ ผ้าของเราแต่ก็เห็นผ้าตัวนี้ก็
อืม
ส่วนมากลูกค้าจะชอบค่ะ
ค่ะ
ชอบเพราะมันเป็น ผลิตจากธรรมชาติ ทั้งหมดหยิบใบไม้ข้างทางเปลือกยูคาลิปตัสเหมือนอย่างผ้าผืนนี้ใบผลิตมาจากใบสบู่แดงแล้วก็เปลือกยูคาลิปตัสนะคะเอามาแปรรูปโดยผ่านกระบวนการความร้อน
อืม
แบบนึ่งค่ะ
อืมแล้วผ้านี้เป็นผ้าแบบไหนคะ
นึ่งค่ะ เป็นผ้าฝ้ายค่ะผ้าฝ้าย เป็นผ้าฝ้ายเป็นผ้าคลุมไหล่อันนี้จะขายดีมากช่วง งานเกษียณช่วงฤดูโยกย้ายนะคะจะขายดีมากเลยผ้านี้เพราะว่าราคาก็จับต้องได้นะคะ
เป็นของฝากของที่ระลึกด้วย
เป็นเป็นของฝากแล้วก็ได้รับแรงผลักดันจาก พัฒนาการนางสาวสิริพรอ่อนละอพัฒนาการอำเภอห้วยทับทันแล้วก็ นายชาลีตะการนายอำเภอห้วยทับทันก็เปิด โอกาสให้เปิดตลาดเวลาประชุมประจำเดือนกำนันผู้ใหญ่บ้านแต่ละเดือนนะคะแต่ละเดือนก็ จะให้ไปออกบูธที่ หอประชุมห้วยทับทันแล้วก็ร่วมกันกับพัฒนาการจังหวัดโดย หัวหน้ากลุ่มส่งเสริมนะคะมาให้มาออกบูธที่เกาะกลางน้ำทุกวันอังคารค่ะ
อืม
เป็นประจำค่ะก็
ค่ะ แล้ววันนี้นำผลิตภัณฑ์อะไรมาบ้างเป็นผ้าคลุมไหล่นะคะผ้าคลุมไหล่แล้วเป็นหมวกด้วยหมวกนี้ทำยากไหมคะ
ตลาด เป็นเป็น เป็นหมวกค่ะ ไม่ยากค่ะเราเราทำจากผืนผ้าแล้วก็จะมีกลุ่มแปรรูปคือเราจะเป็น จะเป็นเครือข่ายกัน ในการในการสร้างงานค่ะในในในการสร้างงานคือเราเป็นเครือข่ายคือ ชุมชนในในในพื้นที่คือเขาจะตัดเย็บนะคะจะตัดเย็บก็เราก็ส่งงานให้เขาค่ะส่งงานให้เขาแล้วก็มีเพิ่มรายได้ให้เขาอีกทีหนึ่งค่ะ
ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นประเภทผ้าคลุมไหล่
ผ้าคลุมไหล่แล้วก็
เป็นหมวก
แล้วเป็นหมวกอันนี้ก็แสวก็ยังดั้งเดิมอยู่เป็นของฝากนะคะอันนี้ก็จะเป็นของฝากได้ราคาก็ย่อมเยาค่ะอันนี้ก็ยังคงอัตลักษณ์คือลายแสวค่ะ
ค่ะ แล้ว อืม
ลายแสวเหมือนดอกลำดวนดอกลำดวนหอมกระเทียมนะคะ
ค่ะ แล้วก็จะมีเป็นกระเป๋าด้วย
แล้วก็อันนี้อันนี้อันนี้ผลิตภัณฑ์ตัวใหม่กำลังกำลังผลิตค่ะตัวนี้นะคะเอาผ้าอีโคปรินท์มาเป็นกระเป๋าย่ามเล็กๆค่ะถือได้ค่ะ
อืม น่ารัก ๆ นะคะ แบบนี้เป็นของฝากของที่ระลึกก็ได้นะคะ ผ้าก็บางเบาสบายมาก ๆ เลยนะคะ ส่งเสริมวิสาหกิจในชุมชนนะคะ อันนี้ก็จะเป็นกระเป๋า แล้วก็มีเสื้อด้วยค่ะ
ค่ะเสื้อนี่คือเราเราจะแปรรูปมาเป็นเสื้อขอบสำหรับวัยรุ่นคือ ให้ใส่ได้หลากหลายนะคะแบบนี้ค่ะวัยรุ่นจะชอบอันนี้จะขายดีมากเลยค่ะตัวนี้ค่ะ
อา นะคะ ก็จะเป็นเสื้อที่แบบทันสมัยขึ้นมาหน่อยนะคะนิยมนะคะเป็นเสื้อครอปแบบนี้นะคะ
ค่ะทันสมัยหน่อยค่ะค่ะ
นอกจากนั้นยังมีแปรรูปทางนี้ด้วย อยากให้พี่กัญญาณัฐได้ ได้แนะนำหน่อยว่ามีเสื้อเป็นเสื้อแบบไหนยังไงบ้างค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะทำรายการลง
นะคะ อันนี้ก็จะเป็นเสื้อเสื้อคลุมค่ะอันนี้จะใกล้ฤดูหนาวแล้วนะคะอันนี้ก็ทำจากใบสักใบสักสีสวยเลยค่ะจะออกสีโทนม่วงค่ะ นะคะแล้วก็เป็นกระเป๋า อ่าอันนี้อันนี้ก็จะเป็นเสื้อคลุมค่ะ
อา เป็นเสื้อคลุมด้วย
เป็นเสื้อคลุมแล้วก็เป็นเสื้อใส่ตัวยาวนะคะเราจะไม่ทิ้งผ้าค่ะเราจะตัดใส่ยาวใส่กางเกงใส่ลำลองใส่เล่นได้ค่ะ
อืม ค่ะ ก็น่ารักดูออกแบบเก๋ไก๋
ค่ะ แล้วก็กระเป๋า
นะคะ แล้วก็จะมีเป็นกระเป๋าด้วย
กระเป๋านะคะ
นะคะ เป็นกระเป๋า อา กระเป๋าแบบนี้
ค่ะ อันนี้ก็เอามาทำเป็นกระเป๋าถือค่ะ
อืม
สวยงามค่ะอันนี้เป็นกระเป๋าแล้วก็
ค่ะก็สวยงามนะคะก็อยากจะให้ทุกคนได้แบบไปอุดหนุนเผื่ออยาก อยากได้สนใจเป็นของฝาก แล้วก็จะมีเป็นเป็นพวงกุญแจ
อ่า พวงกุญแจหอมกระเทียมที่ว่าเรา หลังจากที่ว่าเราแปรรูปแล้วเศษผ้าชิ้นเล็กๆเราก็เอามาทำเป็นของฝาก
อืม
นะคะแล้วก็
อ๋อ ลืมแนะนำค่ะ นี่ชุดชุด
โอ้ยชุดชุดพิธีกรค่ะสวยมาก
ชุด ชุดชุด อันนี้ก็เป็นผ้า
เป็นผ้าอีโคปรินท์ค่ะทำจากใบ ยูคาลิปตัสใช้ได้ทั้งใบทั้งเปลือกเลยค่ะ
ค่ะ อันนี้ใช้ได้
ใช้ได้ทั้งเปลือกเลยเอามาทำสวยเป็นชุดค่ะมาตัด
เป็นชุดแบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็เป็นโบว์ด้านหลังก็จะเป็นซีฟนะคะ ก็คือจะเป็นชุดที่แบบพอดีตัว
ค่ะ ค่ะ
นะคะ สามารถที่จะสั่งตัดหรือว่าสั่งจองกันได้นะคะ
อยากโชว์กระเป๋าค่ะ
อยากโชว์กระเป๋า อา เชิญค่ะ
ตัวนี้ค่ะ
เดี๋ยวนะ ดูกระเป๋าให้ก่อนนะคะ
ค่ะ อันนี้เราก็เอามา adapt กับผ้าพื้นเมืองนะคะลายลูกแก้วอันนี้คือสีลาวาแล้วก็เอามา adapt กับผ้า อีโคปรินท์ค่ะเป็นกระเป๋าถือใส่กระดาษ เอ สี่ ได้นะคะแล้วก็ยังคงอัตลักษณ์ของศรีสะเกษคือลายแสวค่ะ ค่ะ
อืมนะคะก็สวยงามมีทุกแบบนะคะแล้วแต่ว่าเราชอบแบบไหนก็สามารถที่จะเลือกจับจองกันได้เลยนะคะเอานอกจากจะมีเป็นผลิตภัณฑ์จากผ้าแล้วยังมีเป็นของกินด้วยอร่อยด้วยว่างั้นนะคะนั่นก็คือขนมเซาอังนั่นเองนะคะเดี๋ยวจะไปคุยกันกับพี่รัตนาพรนั่นเองนะคะอันนี้คือเป็นคนทำขนมนี่เลยใช่ไหมคะ
ค่ะใช่ค่ะ
เล่าให้ฟังหน่อยว่าทำไมถึงชื่อว่าเซาอังเป็นภาษาบ้านเราหรือบ้านไหนคะ
อ๋อขนมเซาอังมันจะเริ่มต้นจากอ่าการพัฒนาต่อยอดจากขนมปาดหรือแป้งปิ้งโบราณของชนเผ่าเขมรซึ่งเป็นหนึ่งในสี่เผ่าของจังหวัดศรีสะเกษนะคะเอ่อเราจะอยู่ที่อำเภอขุขันธ์
อืม อืม
เอ่อเริ่มต้นนี่เราเรามาจดเอ่อ เอ่อเป็นโอท็อปอะค่ะอ่ากับพชแล้วก็ให้โจทย์กับทางมราชภัฏศรีสะเกษนะคะช่วยพัฒนาขนมโบราณของเราเนี่ยค่ะเพื่อที่จะมาเป็นของฝากประจำจังหวัดศรีสะเกษก็คือเอ่อศรีสะเกษมันไม่มีขนมของฝากที่เป็นเอ่อมีความโดดเด่น
ค่ะ
อ่าเราก็เลยมองว่าขนมพื้นถิ่นของเราน่าจะสามารถต่อยอดเข้ามาได้เราก็เลยไปไปเอ่อที่พชอำเภออ่าเพื่อที่จะมาจดโอท็อปแล้วก็ได้รับการพัฒนาส่งเสริมในหลากหลายรูปแบบนะคะทั้งในส่วนของการพัฒนาบรรจุภัณฑ์เรื่องการตลาดอ่าทำให้ขนมเซาอังจากขนมที่อยู่ในชุมชนเล็กๆอ่ากลายเป็นว่าอ่าเราเป็นที่รู้จักระดับประเทศขึ้นมาแล้วก็ไปได้รับรางวัลของรสชาติที่หายไปของกระทรวงวัฒนธรรม
อืม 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 อืม
ทำให้ขนมเซาอังจากขนมพื้นบ้านขนมปาดหรือแป้งปิ้งโบราณที่มาจากอ่าแป้งขนมจีนนะคะอ่าเป็นที่รู้จักมากขึ้นนะคะ
ค่ะ
แล้วก็กลายมาเป็นขนมเอ่อของฝากประจำจังหวัดศรีสะเกษค่ะ
โอ้โฮ โอ้โฮนี่คือช่วงเวลาหรือว่าไทม์ไลน์ของขนมเลยนะคะกว่าจะมาเป็นเซาอังในวันนี้
ใช่ค่ะ <laughs> ค่ะ
ก็มีที่มาที่ไป
ค่ะ
ที่น่าสนใจพอสมควรนะคะแล้วทีนี้ขนมเซาอังนี้มีเขาเรียกว่า
ค่ะ
ทำมาจากอะไรมีองค์ประกอบอะไรมีไส้อะไรบ้างแล้วส่วนใหญ่แล้วเขาจะทำในเทศกาลไหนหรือว่าทั้งปีคะตลอดทั้งปี
อ๋อจริงๆขนมเซาอังอะค่ะ มันจะมีทั้งหมดคือเราพัฒนาต่อยอดเรื่องไส้จากเดิมก็คือเอามะพร้าวที่มีเป็นวัตถุดิบในชุมชนนะคะอ่าคือเราเอามะพร้าวมาเป็นไส้แล้วก็จะมีไส้อื่นๆหลากหลายขึ้นมาเช่นมันมันม่วงเผือกมันหวานแล้วก็จะมีช่วงฤดูกาลอ่าทุเรียนภูเขาไฟเราก็เอาวัตถุดิบตรงนั้นเข้ามาเป็นไส้ขนมแล้วก็เอ่อได้รับการพัฒนาของ เค บี โอ ค่ะของพชก็พัฒนาในส่วนของหอมแดงนะคะก็จะเป็นไส้ signature ของประจำจังหวัดศรีสะเกษด้วยค่ะ
โอ้โฮนะคะนำทั้งเรื่องของ ผลิตภัณฑ์อ่า จี ไอ ของศรีสะเกษมาใส่ในนี้ด้วยนะคะแล้วแล้วในอนาคตจะมีการนำมีไส้ทุเรียนไหมคะพี่
ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ เอ่อไส้ทุเรียนภูเขาไฟมีอยู่แล้วแต่ตามฤดูกาลค่ะ
อืมตามฤดูกาล
ใช่ค่ะตอนนี้คือหมดฤดูกาลก็จะเอ่อมีในส่วนของไส้มะพร้าวแล้วก็ไส้หอมแดงซึ่งเป็นไส้เค็มคล้ายไส้ขนมเทียนนะคะค่ะก็จะมีเอ่อจริงๆมีเจ็ดไส้ก็คือบรรจุลงในกล่องนี้จะมีเจ็ดเจ็ดรสชาติเจ็ดไส้ ค่ะ
อืม
ปกติแต่ด้วยด้วยตอนนี้คือเราเอ่อตัวทุเรียนภูเขาไฟมันหมดฤดูเราก็จะมีไส้อื่นเข้ามา ก็จะมีเป็นเจ็ดชิ้นเจ็ดไส้ในกล่องนี้ค่ะ
แล้วการสั่งจองหรือว่าการสั่งซื้อหรือว่าการส่งนี่มีรูปแบบไหนบ้าง
ค่ะ เอ่อเราจะมีขายทั้งในส่วนของออนไลน์แล้วก็ออฟไลน์ เราจะมีหน้าร้านอยู่ที่วงเวียนแม่ศรีสะเกษนะคะ แล้วก็มีการออกบูธโดยทางพชค่ะก็จะมีให้เราเดินตลาดในหลากหลายรูปแบบค่ะก็ทำให้ขนมเรารู้จักเป็นที่รู้จัก
ค่ะ อืม อืม
แล้วก็ได้เสิร์ฟหลายๆที่อะค่ะในการค่ะ
ค่ะแล้วแล้วทีนี้ เอ่อ เขาเรียกว่าอายุในการเก็บรักษาขนมเซาอังนี่เก็บ
ค่ะ
เก็บได้กี่วัน แล้วถ้าซื้อไปแล้วต้องทานเลยหรือต้องเก็บในอุณหภูมิแบบไหนคะ
ค่ะ เออถ้าอยู่นอกตู้เย็นจะอยู่ได้ประมาณ สี่ถึงเจ็ด วัน มันขึ้นกับไส้ด้วยนะคะ
อืม
จริงๆเราก็ทางเราได้อย.เรียบร้อยนะคะเอ่อแต่ว่าในบางไส้มันอาจจะมีความชื้น
อืม
เช่นไส้มะพร้าวก็อาจจะอยู่ได้แค่สี่วัน นอกนั้นก็ประมาณเจ็ดวัน ในตู้เย็นก็ประมาณเดือนหนึ่งอะค่ะอาทิตย์หนึ่งค่ะ โทษทีค่ะ
อืม นะคะ ก็ ก็สามารถเก็บ เก็บได้นานเหมือนกันนะคะ
ค่ะ
และที่สำคัญการทำขนมแบบนี้มีผู้ช่วยกี่คนคะ แล้วตอนนี้มีกี่ร้านแล้วที่เปิดหน้าร้าน
เอ่อจริงๆเราเริ่มต้นมาจากการตั้งกลุ่มวิสาหกิจเล็กๆ มีสมาชิกอยู่แค่เจ็ดคนนะคะของวิสาหกิจ แล้วก็จะมียายๆที่คอยเอ่อเตรียมวัตถุดิบมีฝ่ายผลิต มีฝ่ายขาย แล้วก็ออกบูธนะคะ ก็มีการพัฒนาต่อยอดกันมาเรื่อยๆนะคะ
อืม นะคะ ก็ถือว่าเป็นการต่อยอดอยู่แล้วอยู่ในพื้นที่ด้วยนะคะก็ถือว่าเป็นของดีของเด่นของจังหวัดศรีสะเกษนั่นเองนะคะ
ใช่ใช่ค่ะ
แล้วทีนี้เผื่อมีใครสนใจมีช่องทางติดต่อไหมคะว่ามีช่องทางไหนบ้าง
ก็จะมีในส่วนของเพจนะคะ เป็นเพจร้านขนมเซาอัง ขนมดังสีเผาไทยของดีศรีสะเกษวงเวียนแม่ศรีสะเกษนะคะ ก็จะตั้งอยู่ตรงนั้นค่ะ
ค่ะก็
ก็สามารถสั่งออนไลน์ได้
ก็สั่งออนไลน์ก็ได้นะคะจัดส่งทั่วประเทศนะคะตามหน้าจอแล้วนะคะ TikTok ก็มีหรือว่าจะ
จัดส่งทั่วประเทศใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
Facebook ก็ได้นะคะ ทีนี้เดี๋ยวเวลาใกล้จะหมดแล้ว อยากจะให้พี่กัญญาณัฐฝากอะไรถึงคุณผู้ชมหน่อย เผื่อสนใจอยากได้ผลิตภัณฑ์ที่เป็นแบบทั้งแปรรูปและไม่แปรรูป ติดต่อได้ยังไงที่ไหนกันบ้างคะเชิญ
ค่ะ ก็ถ้าติดต่อได้ก็ทาง Facebook ก็คืออ่าทาง Facebook ก็คือกัญญณัฐปักปิ่นค่ะ
อืม
อ่าชื่อภาษาไทยโดยตรงเลยนะเป็นภาษาไทยแล้วก็
เป็นภาษาไทยนะคะ ขึ้นหน้าจอแล้วนะคะ
ขึ้นค่ะ แล้วก็ทางไลน์ก็กัญญณัฐปักปิ่นภาษาอังกฤษค่ะ ภาษาอังกฤษ แล้วก็เพจปักปิ่นแสวผ้าค่ะ ถ้าทางเพจนะคะ แล้วก็เบอร์โทรติดต่อ ศูนย์ แปด ศูนย์ เจ็ด สอง สาม เจ็ด เจ็ด หก สี่ พร้อมรับออเดอร์และพร้อมส่งค่ะ
โอ้โห พร้อมมากแม่ค้าพร้อมมากนะคะ
พร้อมมากค่ะ
คุณผู้ชมพร้อมหรือยังนะคะ ก็ทักกันมาแล้วก็อาจจะคุยเรื่องของการ
ค่ะ
สั่งเสื้อหรือว่ารูปแบบที่จะเป็นลวดลายที่เราต้องการก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ
สั่งค่ะ ค่ะ
อ่ะ เดี๋ยวฝากหน่อยขนมซาวอังเผื่อใครสนใจอยากจะสั่งขนมอร่อยๆไปทานในช่วงเทศกาลออกพรรษาหรือปีใหม่หรือเทศกาลต่างๆค่ะเชิญค่ะ
ค่ะก็ฝากด้วยนะคะสำหรับขนมเซาอังอะค่ะเอ่อเราจะขายอยู่ที่กล่องละร้อยค่ะ แล้วถ้าเป็นเซ็ตแพ็กเกจแบบนี้ก็จะเป็นเอ่อเซ็ตละร้อยยี่สิบบาทนะคะ
ร้อยยี่สิบบาทนี้ได้กี่ชิ้นคะ
ใช่ค่ะก็ ได้เจ็ดชิ้นค่ะสามารถคละไส้ได้
เจ็ดชิ้นเหมือนเดิม
ก็คือสามารถซื้อเป็นของฝาก คือถ้าจะไปศรีสะเกษหรือจะเดินทางไปที่จังหวัดไหน ขอให้นึกถึงขนมเซาอัง ซึ่งเป็นขนมดังสีเผาไทยของเราค่ะ ก็จะเป็นของฝากของจังหวัดศรีสะเกษที่ขึ้นชื่อนะคะค่ะก็สามารถสั่งจองได้นะคะค่ะ
โอ้โห ค่ะ อ่าสั่งจองกันได้เลยนะคะ เอาผอโอฝากอะไรถึงคุณผู้ชมหน่อยเรื่องของผลิตภัณฑ์ในชุมชน และที่สำคัญอยากจะให้คุณผู้ชมเองได้อุดหนุนสินค้าของดีอะไรอะไรก็ดีที่ศรีสะเกษหน่อยเชิญค่ะ
ค่ะ ก็อยากฝากให้ท่านผู้ชมนะคะ อุดหนุนนะคะของฝากนะคะของที่ระลึกนะคะ แล้วก็ผลิตภัณฑ์ โอท็อป ของจังหวัดศรีสะเกษนะคะ ที่จะสร้างรายได้ให้ชุมชนนะคะในจังหวัดศรีสะเกษค่ะ
อ่านะคะก็ฝากด้วยอ้าวดรแก้วในฐานะที่ไปทุกย่านน้ำไปทุกที่มาแล้วเห็นความโดดเด่นแต่ละพื้นที่แล้ว อยากจะให้คุณผู้ชมได้สนับสนุนในมุมไหนบ้างในในในมุมของอ่านักท่องเที่ยวที่ไปแบบนี้ค่ะ
ก็คือจริงๆแล้วศรีสะเกษนี่ของดีเยอะเหมือนที่ได้พูดตั้งแต่ตอนแรกนะคะไม่ว่านักท่องเที่ยวมานะคะไม่ว่าจะสนใจพวกผลิตภัณฑ์ของที่ระลึกหรือว่าขนมหรือว่าแหล่งท่องเที่ยวต่างๆนะคะก็ยินดีนะคะทางศรีสะเกษต้อนรับตลอดเวลาช่วงนี้แหล่งท่องเที่ยวมีนอกจากที่เป็นสายโมสายมูที่ไปวัดวัดเยอะมากนะคะแต่ตอนนี้เราเริ่มมีแหล่งท่องเที่ยวใหม่ๆเกิดขึ้นอีกเยอะนะคะรวมทั้งจังหวัดเองปีนี้ต้องการที่จะ
ค่ะ
จัดการเป็นอวดอวดบ้านอวดเมืองได้รางวัลเพิ่งได้รางวัลมาใหม่ๆเพราะฉะนั้นทางหอการค้าเองหลายๆหน่วยงานเองตอนนี้พยายามที่จะบูมเรื่องศรีสะเกษเยอะมากเลยนะคะถ้าท่านที่สนใจเดินทางมาศรีสะเกษถ้าหากว่ามีปัญหาอะไรโทรเข้ามาที่สมาคมก็ได้นะคะสมาคมส่งเสริมเครือข่ายการท่องเที่ยวจังหวัดศรีสะเกษยินดีต้อนรับคณะนักท่องเที่ยวที่เดินทางเข้ามาโดยให้ข้อมูลหรือว่าให้คำแนะนำไม่ว่าจะเป็นผลิตภัณฑ์ไม่ว่าจะเป็นร้านขายของที่ระลึกแหล่งท่องเที่ยวต่างๆนะคะ ศรีสะเกษมีเยอะมากเลยนะคะโทรเข้ามาได้ค่ะยินดีต้อนรับแล้วก็ยินดีที่จะดูแลนักท่องเที่ยวทุกท่านค่ะ
โอ้โหนะคะศรีสะเกษอะไรอะไรก็ดีที่ศรีสะเกษจริงๆนะคะก็ฝากคุณผู้ชมไว้ด้วยผลิตภัณฑ์ต่างๆนอกจากจะมีที่โชว์อยู่ตรงนี้แล้วก็ยังมีที่ศรีสะเกษอีกหลากหลายกลุ่มเลยทีเดียวนะคะวันนี้ต้องขอบคุณผู้ร่วมรายการทั้งสี่ท่านเลยนะคะแล้วก็ผู้ช่วยที่มาด้วยขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลยนะคะที่มาร่วมรายการในวันนี้ขอบพระคุณค่ะ
นี่ค่ะ
ค่ะ
ยินดีนะคะยังมีอีกเยอะนะคะศรีสะเกษยังมีผลิตภัณฑ์ขอมาอีกนะคะ
ค่ะนะคะและทั้งหมดนี้ก็คือรายการตลาดไม่วาย
ค่ะ
by ทีวีอีสานนะคะวันนี้หมดเวลาแล้วขอบคุณทุกการติดตามนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ